สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอไกลบ้านพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ คืนที่สองร้อยสองเมืองไซราคุสซาวันจันทร์ที่สิบสี่ตุลาคมความต่อไปว่า พิพิธภัณฑ์สถานชั้นบนรายตามทางกระไดที่งามตลอดขึ้นไปเป็นเครื่องศิลาเครื่องเหล็กดินแก้วจนกระทั่งถึงเครื่องประดับทองเงินเป็นลักษณะเดียวกับที่จัดพิพิธภัณฑ์สถานอื่นๆ แต่ของเหล่านี้สังเกตได้ว่าไม่ใช่ของทำในเมืองนี้ทั้งนั้นเป็นของมาจากที่อื่นก็มีเช่นเครื่องแก้วเป็นต้นของเมืองนี้แท้เช่นเทวรูปทองสำริดและศิลารือดิน ฝีมือเป็นกรีกงามๆแต่ไม่มีบริบูรณ์ ชำรุดโดยมากสิ่งซึ่งเป็นที่น่าชอบใจพ่อดูอยู่นานนั้นเรื่องเงินตราทองตราทำด้วยหล่อเทพิมพ์ไม่ใช่เครื่องจักรแต่เป็นแปรชั้นเก่าๆไม่มีหัวเจ้าแผ่นดิน เป็นหัวเทวรูปต่อภายหลังพุทธกาลลงมาก่อนพระเยซูสักหน่อยจึงได้เป็นรูปเจ้าแผ่นดิน เครื่องหมายเช่นวชิระซึ่งเป็นเปลวสองข้างมีด้ามกำเป็นของได้ใช้ในที่นี้เหมือนกันกับอินเดีย แต่บางอันมีปีกนกเติมข้างละคู่ตรีศูลใช้ตรีศูลตรงๆเป็นเครื่องหมาย เงินเหล่านี้มีตั้งแต่ก่อนพระเยซูขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยปีพ่อชอบใจมาก ได้วานมิสเตอร์ล็อบช่วยหาซื้อเก็บรวบรวมแต่ให้เลือกเอาที่ทำปลอมขึ้น เพื่อจะให้ราคาเยา เพราะของจริงขายกันราคาแพงมากแต่เพียงของปลอม ถ้าเก็บได้มากก็เห็นจะเป็นเงินมากอยู่เหมือนกันเวลาเที่ยงเศษกลับลงมากินข้าวในเรือ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งกลับขึ้นไปใหม่ ได้ชวนไวส์ กงสุลอังกฤษให้ขึ้นรถไปด้วยการที่ต้องอาศัยอังกฤษเช่นนี้เพราะได้อาศัยภาษาที่จริงปรีเฟและแมเจ้าพนักงานต่างๆเขาก็มาตามออกซ้องไปจนรถเป็นขบวนแห่ แต่เรามันเขลาเสียเองพูดกับเขาไม่ได้การดูเช่นนี้ถ้าไม่ได้ฟังคำอธิบายชี้แจงบ้างอ่านแต่ไกด์บุ๊ก หนังสือนำเล่าเรื่องไม่พ้นจากงมงายฝ่ายคนนำทางที่สำหรับนำคนต่างประเทศดูนั้นย่อมจะเสลือกสลนแย่งกันอยู่เป็นพื้นเวลาพ่อขึ้นไปถึงแย่งกันอยู่เป็นสองคน เกือบจะต่อยกันขึ้นและคำอธิบายของพวกคนนำเหล่านี้ มักจะยาวเกินที่เราต้องการ เหตุที่มันท่องไว้เป็นเรื่องๆทั้งนั้น ถ้าถูกที่เรารู้แล้ว อยากจะให้ข้ามไปเสีย จะได้ไม่เสียเวลา ข้ามไม่ใคร่จะได้ ถ้าผิดที่เขาเคยท่องไว้ มักจะพาให้เลอะ เพราะมันใช้ความจำ ไม่ได้ใช้ความคิด ไม่ว่าคนนำที่ไหนๆ เป็นเช่นนี้ทั่วกันทั้งนั้น ถ้าได้คนที่พอมีอัธยาศัยชั้นผู้ดีไปด้วยแล้ว ได้ความแจ่มแจ้งดีกว่าฟังไกด์อธิบาย ซึ่งเป็นน้ำท่วมทุ่ง ทางที่ไปวันนี้ข้ามสะพานจากเกาะเล็กไปเมืองเก่า ซึ่งสองข้างทางเป็นกำแพงตลอดไปทั้งนั้น ในกำแพงนั้นเป็นสวนมะนาวเป็นพื้น สวนมะนาวเช่นนี้มักจะทำอยู่เหนือสิ่งซึ่งร้างแต่โบราณจมอยู่ในดิน ด้วยการนานปีล่วงมาแล้ว ทั้งเขาไฟถมด้วยขึ้นไปเช่นนี้จนถึงคาตาโคม ที่ฝังศพคนมากๆ คาตาโคมนี้ตั้งอยู่ในที่ซึ่งซับซ้อนกันมาก ส่วนที่ไปดูนี้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองเก่าฝ่ายตะวันตก มีมังนักบวชฝรั่งชนิดหนึ่ง ไม่ใช่บาทหลวงเป็นผู้รักษา วงเล็บเปิด คำที่เรียกว่าคาตะโคมนั้น คือเป็นที่ฝังศพ วงเล็บปิด ปลูกกุฏอยู่ที่ปากช่องนั้น มีวัดใต้ดินวัดหนึ่ง บนดินวัดหนึ่ง อยู่ข้างขวา เราไปข้างซ้าย วัดนี้เรียกว่าซานโยวานี ที่อังกฤษเรียกเซนต์ยอน สร้างขึ้นเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง จะว่าด้วยคาตาโคมก่อน ทางที่ลงไปมีกระไดไม่กี่ขั้นนัก ข้างในก็เป็นปล่องกว้างประมาณสักสิบฟิต สูงแปดฟิต เจาะเข้าไปในหินปูนยาวหนึ่งร้อยสองยาร์ด เป็นที่ฝังศพของพวกไซราคุซาน รวงเข้าไปในฝาเป็นคูหา แล้วจึงขุดศิลาเป็นรางสำหรับฝังศพ ถ้าผู้ดีก็มักจะมีคูหาขุดเข้าไปลึก แล้วตั้งหีบศพรอบคูหานั้น แต่เฉพาะพวกพ้องของตัว ถ้าเป็นคนสามัญขุดศิลาลงไปเป็นราง มีเอ็นขั้นเฉพาะศพหนึ่งศพหนึ่ง เรียงกันไปตั้งแถวละห้าศพหกศพ ในนั้นมืดมืดชื้นชื้น แต่เดี๋ยวนี้เขาเจาะปล่องข้างบนให้แสงสว่างลงมากกว่าแต่ก่อน ทั้งศพก็ได้ขุดขึ้นเสียหมด ไม่มีเหลือเลย จะมีเหลืออยู่บ้างก็แต่กระดูกพวกที่ฝังไม่มีโลง ถ้าหากว่าเวลาแต่ก่อนเมื่อยังมืดกว่านี้ และเมื่อศพยังฝังอยู่ในที่นี้เห็นจะเหลือที่จะลงไปได้ กลิ่นไอคงจะฟุ้งซ่าน แต่กระนั้นยังมีรอยเขียนรูปภาพอย่างหยาบๆอยู่ในนั้นเหลืออยู่ก็มี ที่ประดับโมเสกยังเหลือติดอยู่บ้างก็มี มิสเตอร์ล็อบเคยอยู่นี่นานว่าได้เคยเห็นมีโมเสกประดับมากกว่านี้ แต่คนลักแกะไปเสียมาก ในที่วงกลม ระหว่างคาตาโคมนี้แห่งหนึ่งใหญ่กว่าเพื่อนว่าซันตะเปาโลคือเซนต์ปอลตัวอัครสาวกของพระเยซูได้เคยเข้าไปเทศนาเมื่อคริสต์ศักราชล่วงไปได้สี่สิบปีเศษในคาตาโคมนี้ถ้าปล่อยให้เดินแต่ลำพังหลงเขาว่าใหญ่โตกว่าคาตาโคมที่ใครๆเคยไปดูกันเป็นอันมาก ที่เมืองโรมเลวกว่านี้ทั้งวิธีที่ทำด้วยแต่ที่เมืองโรมไม่ได้ไปดูทั้งสองเที่ยว เหตุด้วยพระองค์สายเป็นผู้ได้ไปเล่าให้ฟังก่อนตั้งแต่เมื่อยังไม่ได้มายุโรปแกขยะแขยงอีอะไรอะไรต่างๆและบอกว่าไม่สบายไปเป็นหลายวันพ่อจึงไม่ได้คิดจะไปเลยแต่ผู้ที่ล่วงหน้ามาเมืองโรมได้ไปกันเกือบทุกคนมีความยินดีที่ได้มาเห็นที่นี่ ซึ่งเขายืนยันว่าดีกว่าเมืองโรมมากนั้น แต่คาตาโคมนี้ไม่ใช่ที่ฝังศพพวกคริสเตียน เป็นที่ฝังศพมาเก่าก่อนเวลาพระเยซูเกิดที่เซนต์ปอลมาเทศเป็นมาเทศในป่าช้าเก่าเท่านั้น ในหนึ่งว่า เดิมขุดเข้าไปเป็นที่สำหรับคนอยู่ ครั้นเมื่อล้มตายกันลงก็เลยฝังไว้ในนั้นความอันนี้เห็นได้ว่าเขาเหล่านี้เจาะพรอนไปหมดทุกหนทุกแห่ง ในชั้นต้นจะอยู่ถ้ำมากกว่าอยู่เรือนการสร้างเรือนคงเป็นความลำบากกว่าที่จะเจาะถ้ำเข้าไปอยู่และการเจาะถ้ำนั้นเป็นความจำเป็นที่จะต้องเจาะอยู่ด้วยเพราะต้องการจะเอาศิลาไปสร้างเมืองและสร้างตึกให้ผู้มีบรรดาศักดิ์อยู่ส่วนถ้ำนั้นคนทำงานก็อาศัยอยู่จะผิดอะไรกันกับที่เมืองเนเปิลคนจนก็ยังอยู่ในถ้ำโดยมากขึ้นจากถ้ำนั้นไปลงอัฒจันทร์อีกทางหนึ่งเป็นวัดที่เจาะอยู่ในศิลาอย่างถ้ำนั้นเหมือนกัน เป็นรูปกางเขนกรีกอยู่ข้างจะกว้างกว่าที่ทางแยกในคาตาโคมอื่นๆว่าสร้างขึ้นอุทิศต่อเซนต์มาเชียนเมื่อคริสต์ศักราชสี่ร้อยปีเศษมีที่ฝังศพเซนต์มาเซียนซึ่งมาสอนศาสนาในที่นี้ถูกเขาจับมัดเสาศิลาเผาไฟในหนึ่งว่าวัดมีมาก่อนเซนต์เปาเมื่อมาจากเมืองมอลตา ได้มาหยุดอยู่ที่ไซราคุซาสามวันได้เทศนาในโบสถ์นี้ไม่ใช่เทศในคาตาโคม เมื่อเซนต์มาเชียนมาตาย ภายหลังจึงได้เอาศพเข้าไปฝังไว้ในวัดนั้น เสาศิลาที่ถูกมัดก็เอาเข้าไปตั้งไว้ในนั้นด้วยมีรูปภาพเซนต์ต่างๆหลายรูปที่เขียนไว้กับฝาผนังเก่าคร่ำทั้งนั้น มีโฮลีตรินิตีด้วยรูปหนึ่ง ออกจากนั้นตรงปากช่องเข้าในโบสถ์วัดซานโยวานี วัดซานโยวานีไม่อัศจรรย์อะไร เป็นวัดร้างๆ มีผนังและที่บูชาหลังคามุงด้วยใบไม้ ที่จริงมังแต่งตัวเข้าทีมาก สวมเสื้อสีย้อมฝาดคร่ำคร่ำ เหมือนผ้าย้อมกรักเก่าๆ มีหมวกติดอยู่กับเสื้อเป็นฝาชีคล้ายเสื้อฝน แต่ห้อยอยู่ข้างหลัง คาดเชือกเกลียวสวมหมวกกะลาสีเดียวกัน ไม่สวมถุงเท้า สวมรองเท้าไม่มีส้น ดูเสื้อน่าจะร้อนเต็มที ท่าทางน่าจะเคร่ง แต่ไม่เคร่งเลย ให้เงินละดีใจเป็นที่สุด เที่ยวเดินพล่านอยู่ตามในเมือง ออกจากวัดนี้ไปที่ละโตเมียเดลปาราดิโซ คำว่าละโตเมียนี้แปลว่าเป็นที่สำหรับขุดศิลาไปใช้ หรืออย่างที่อังกฤษเรียกว่า ควอรี่ จะต้องอธิบายด้วยเรื่องการขุดศิลาที่นี่สักหน่อย ศิลานี้ต้องการไปใช้ทำกำแพง ซึ่งเจ้าแผ่นดินแต่ก่อนได้ทำไว้ใหญ่โตมาก ธรรมดาของศิลาที่นี่ ถ้าหากว่าข้างบนที่สูงสูงอ่อน ต้องขุดลงไปลึก ศิลาจึงจะค่อยแข็งขึ้น ถึงดังนั้นยังถากเอาได้โดยง่าย ไม่ใช่ศิลาแข็ง ซึ่งจะขุดลำบาก เพราะเหตุฉะนั้น ถ้าเวลาจะขุดศิลาเช่นนี้ ขุดจากพื้นราบบนไหล่เขา ตัดลงไป ตัดลงไป จนลึกและกว้างใหญ่ คงจะมีที่ซึ่งดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เช่นกับมีเนื้อฝากกรวดปนอยู่ในนั้น จะตัดหน้าให้ราบไม่ได้ ก็เว้นไว้เป็นเสาลอยอยู่สูงสูง ลางทีก็เสือกชอนเข้าไปเป็นโพรง เป็นถ้ำ ละโตเมียเดลปาราดิโซ ในวงเล็บ ปาราดิโซนั้นที่คำอังกฤษว่า ปาราไดส์ คือสวรรค์ ขุดลึกลงไปถึงร้อยฟิต และหนึ่งร้อยสามสิบฟิต เป็นเวิ้งใหญ่ ด้านข้างเป็นผนังศิลาแท่งทึบ เว้นไว้แต่ด้านข้างหน้ามีกำแพงกั้น ภายหลังเมื่อขุดศิลาไปใช้แล้ว ที่นั้นใช้เป็นที่ขังคนโทษ เฉลยศึกที่ใช้ทำงานขุดศิลานั่นเอง ผนังด้านหนึ่งได้ขุดรวงเข้าไปเป็นถ้ำ รูปถ้ำนั้นเหมือนตัว เอส อักษรโรมัน เวียนขึ้นไปหาหลังเขา ที่หลังเขานั้นเป็นที่ผู้คุมอยู่รักษา ถ้ำนี้ยาวถึง สองร้อยสี่สิบ ฟิต สูง เจ็ดสิบสี่ ฟิต แต่กว้างนั้นไม่เสมอกัน ตั้งแต่สิบห้าฟิตถึงสามสิบห้าฟิต เป็นที่ประหลาดมาก ถ้าอยู่ปากถ้ำข้างล่างพูดอะไรกันเสียงก้องได้ยินถึงปากถ้ำข้างบนและกระท้อนกลับมาที่เรายืนอยู่ปากถ้ำนั้นเสียงดังกึกก้อง ชั่วแต่กระซิบกันเท่านั้นได้ยินเสียงเหมือนตะโกน ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของรายการเพลงลูกทุ่งมหาชนค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ